กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางจุฑาพัคธน์ เมนะสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตที่5พรรคเพื่อไทยดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางสาวพรณัชชาพรหมนามกำนันตำบลท่าลี่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากถนน ท้องถิ่นซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าลี่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีสภาพเป็นถนนดินลูกรังทั้ง4เส้นทางเดินทางสัญจรไปมาด้วยความลำบาก เป็นอย่างมาก เส้นทางที่เป็นเส้นทางที่เกษตรกรในตำบลท่าลี่ใช้ขนส่งพืชผลทางการเกษตรออกจากไร่นาด้วยความลำบากทั้งหน้าแล้งและหน้าฝน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลี่มีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะก่อสร้างให้เป็นถนนลาดยางตามความต้องการของประชาชนได้ในตำบลได้จึงร้องขอมายังท่านประธานสภาผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทย ช่วยสนับสนุนในด้านงบประมาณในการก่อสร้างถนนลาดยาง รวม4เส้นทางดังนี้ค่ะเส้นทางที่1จากบ้านท่าแร่หมู่ที่5ถึงบ้านนาทันหมู่ที่6ระยะทาง3กิโลเมตรเส้นทางที่2จากบ้านราชสมบูรณ์หมู่ที่9ถึงห้วยทรายดูนเชื่อมระหว่างตำบลกุดจิกจังหวัดกาฬสินธุ์ระยะทาง4กิโลเมตรเส้นทางที่3จาก3แยกบ้านราชสมบูรณ์หมู่ที่9ถึงบ้านนาทันหมู่ที่6ระยะทาง1กิโลเมตรเส้นทางที่4จากบ้านนาทันหมู่ที่6ถึงบ้านท่าแร่หมู่ที่5ระยะทาง2กิโลเมตรดิฉันจึงนำเรียนท่านปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในตำบลท่าลี่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีผ่านท่านประธานสภา ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยลงสำรวจจัดสรรงบประมาณ ในการก่อสร้างถนนลาดยางทั้ง4เส้นทางดังกล่าวอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ